ไม่ใส่พริกสองใส่พริกสอง
มีปรุงต่อเลยใช่ไหม
ไม่ต้องปรุงอร่อยแล้ว
โอ้โห
ไม่ต้องปรุงใช่ของป้าเขารสพอดีเลย
เปรี้ยวเค็มหวานเรียบร้อย
เปรี้ยวเค็มหวานเรียบร้อย
ไม่ต้องปรุงร้านนี้ไม่ต้องปรุง
ผัดไทยป้าปูนะครับ
อ่า
ป้าบอกไม่ต้องปรุงของฉัน
ริมตลาดริมน้ำบ้านโป่ง
ครบหมดแล้ว
ตลาดริมน้ำบ้านโป่งเนี่ย
อ่าตลาดริมน้ำบ้านโป่งนะครับผม ขายตั้งแต่หกโมงถึงบ่ายสอง
ใช่แล้ว
ป้านี่ใส่ไม่ยั้งเลยนะอันนี้สามห่อนะ
สี่ห่อสี่ห่อ
สี่ใช่ไหมโอเค
ไปทอดกฐินที่จังหวัดเลยจังหวัดเลย
นี่สูตรป้าก็จะยีใส่ให้มันสุกถึงก่อนนะ
นอนสองคืนไปสามวันนอนสองคืนอันนี้ครบยัง
จ้ะมันจะได้ไม่ละมันจะครบแล้วครับ
สาม
กระทะไม่ต้องล้างนะครับเป็นความอร่อย
ใช่
เห็นไหม
เอาน้ำมาหนูเอาน้ำอะไร
หยิบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัง
เอาน้ำอะไรเอาน้ำอะไร เออเอา
นี่มาแล้วโอ้ เส้นครับปรุงปรุงปรุงเอาจำสูตรได้เลยนะสูตรป้าจำได้เลยนะใส่ไปกี่หยดนับเลย นี่ครับสูตรโบราณ <laughs> นี่ครับป้าบอกวักอย่างเดียว
ไม่ใส่พริกสองใส่พริกสองพิเศษ
นี่ครับสาดลงไปครับสาดลงไปครับนี่ครับ สาดลงไปอีกนะครับ
โอ้โห
น้ำตาลแล้วแม่จะชูรส
สาดลงไปครับ อย่าโดนผมแล้วกันป้า แน
โอ่้
ไม่กินนะ
นะสุด สุดยอดเลยไหม
เออ
เดี๋ยวเอาจะไปลมไหมนะยายนะป้านะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
เฮ้ย
ถ้าผัดเจเป็นลมแน่ใช่ไหม
ผัดเจนี่เป็นลมแน่
เอออุ้ยหอมว่ะ
หอมมากเลย
ลมตีมาทางนี้หอมเลยอ่ะ
หอมน้ำมะขามเนาะ
อืมหอมน้ำมะขาม
ทีนี้กลับบ้านไปก็กินยาแก้ยอกแล้ว
ลูกค้าบอกกินยาแก้ยอกนะป้าบอก โอ้ยปวดแขน นะ จะสาดอะไรอีกไหมเนี่ย
กากหมูเลยอ่ะนี่เป็นแผ่นนี่กากหมู
โอ้นี่ครับกากหมูโบราณนะครับกากหมูเขียง
สูตรเด็ดเลย
เป็นแผ่นแผ่นแข็งแข็งอร่อยอร่อยอร่อย
สูตรเด็ดแบบนี้เลยเนาะ
นี่ครับต้องใส่แบบนี้ครับมันเหมือนมีตัว ตัวอะไรก็ไม่รู้
อ๋อไม่ใส่พริกสอง
อ่าพิเศษทั้งหมดเลยเนอะ
ครับ
พิเศษหมด
อืม
ลุงก็ใส่ลุงก็ใส่จริง
ลุงช่วย ลุงช่วย
ดูลุงนี่ลุงสาดอย่างเดียวเลยอ่ะ
ลุงช่วยเอฟเฟกต์ไม่ใช่ป้าไม่ใช่ป้าใส่อย่างเดียวนะ ลุงช่วยด้วย
จะหมดไวๆ ลุงก็ช่วยจริงๆ
โอ้ลุงก็สาดอย่างเดียวเลยเนี่ย ลูกค้านี่คุ้มเลยนะ
อันนี้ผัด
ป้าเขา
ผัดวุ้นเส้น ไม่ใส่ผัดวุ้นเส้น
ลุงบอกมีอะไรก็ใส่ใส่นะ
แต่ยางสีเขียวนะ
เอ๊ะหมดหมดไวๆ
จะได้หมดไวๆเนาะ
ป้ารีบจับปะเนี่ย ครับ เรียบร้อยยังเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับผม
ว้าวแล้วทานมาก
อ่านี่ พริกกะหรี่แก๊สก็เรียบร้อย อันนี้พริกสอง
อันนี้ไม่ใส่พริกนะ
จ้า เห็นไหม
โอ้โห
โอเคเอา น่ากินน่ากิน
อันนี้ห่ออะไรคะเนี่ย
สามสิบบาท
ว้าว สามสิบดิ คุ้มไหม เยอะ
ถูกขายถูกแล้วก็อร่อย
ถูกที่สุด ถูกที่สุดในบ้านโป่งที่อื่นเขาขายกันสี่สิบ
ถูกที่สุดถูกแล้วก็อร่อยด้วย
ถูกที่สุดในบ้านโป่งเลยเหรอ
ถูกขายสี่สิบบาทได้ไหม
ถูกที่สุดถูกที่สุดเขาขายกันสี่สิบน้อยนิดเดียว
โอ้ยไม่ได้ขิงนะอันนี้ไม่ได้ขิงนะ
เออเออไม่ได้ขิงไม่ได้ขิง
เออ ไม่ได้ขิงนะป้าบอกมีต้นทุนของตัวเอง
ขาย
ใช้คือถ่ายได้
ป้าต้องการกำไรน้อยเนี่ยกำไรเยอะ
อันนั้นใส่พริกได้สองห่อ
จ้า
เออกำไรน้อยแต่กำไรนะนะ
กำไรนาน
เออ
อ่าน้องที่ได้สองห่อพิเศษเหมือนกัน
สามสิบจุกจุกอ่าสามสิบจุกจุกอืม
โอ้นี่ใส่พริกด้วย
อ่านี่ใส่พริก นี่ใส่พริกนี่ใส่พริก
โอ้โห
ร้อย
ก็ได้กลับเขียงใช่
นี่เท่าไหร่สามสิบ
สามสิบ
ไหมป้า
ครับครับครับ
ป๊าดคุ้มไหม
กาหมูอัดไงโบราณก็ไม่
กินกันทั้งบ้านเลยเนาะ
มีหรอก
เออ
โห
ป้าก็ไปคว้าหามา
กี่กิโลเนี่ย
โอ้โห
โบราณแท้ชูรสไม่ใส่น้ำตาลปี๊บน้ำส้มมะขาม
อ๋อน้ำต้มไม่ใส่ใช่ไหม
ไม่ใส่เลยไม่ใส่
ใส่น้ำต้มมะขามแทนใส่ต้มมะขามแทนนะ
ใช่
สูตรโบราณ
โบราณแท้
ของทางบ้านโป่งสูตรพ่อครูนะครับ อ๋อใส่น้ำส้มไปอีกรสนึงเนาะ
ชูรสที่ใส่ไม่ได้ใหญ่ ชูรสไม่อร่อยใหญ่
มันจะมันจะไปตีกันเหรอ